Week นี้เข้าสู่โหเกือบจะครึ่งทางแล้วค่ะสำหรับการโหวตในส่วนของ
ครับ จ้ะ
Popular Vote คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่
ถูกต้อง
สิบ โอ้เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการจริงๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเว็บไซต์หรืออะไรเอ่ยสนั่นจริงๆค่ะ
มากๆ ครับ
และอย่างที่บอก week นี้เราจะมาเปิดผลว่าใครนะคะกำลังแซงอยู่ใครอยู่อันดับที่เท่าไหร่พูดอย่างนี้เลยได้ไหม
อืม มีแซงนะเออ มีแซง
อ่ะพูดอย่างนี้เลยได้ไหมมาเริ่มกันที่อันดับแรกเลยได้
ครับผม
อ่ะมาเริ่มที่อันดับแรกสำหรับ แอล จี บี ที คิว พลัส ค่ะยอดนิยม
อืม
คนที่ได้อันดับหนึ่งใน week นี้ก็คือ เค เอ สิบห้า ปายปายโอริโอเช่นเคยค่ะ
อา
แล้วก็ตามมาติดๆ พี่นินจาโฟมิกซ์ล่าสุดคือแซงแซงทางซานิแล้วนะ
นี่ ถูกต้อง
อ่ะ
เออ นี่ก็คือ อันนี้ก็ดุเดือดเหมือนกัน
อืม
ต่อมาครับผม
ดูเดือดเหมือนกัน
ในส่วนของ เค เอ สอง นะฮะ ที่เอ่อ
ค่ะ
นักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมนะครับผมคนที่ครองอันดับหนึ่งอยู่ก็คือยังเป็นคุณนุนิว
ค่ะ อืม
แต่คนที่แซงมาก็คือน่าจะเป็นในส่วนของคุณณนนท์นะฮะ ที่เขาเรียกว่าปรับในส่วนของ
อ่า
พีพีเนี่ยหล่นไปอยู่อันดับที่ หกเรียบร้อยแล้วนะฮะอืม
อ่าอ่าอ่า อุ้ย โอ้โห
อันนี้ดูเดือดดูเดือดมาก
ดูเดือดจริงๆอ่ะแล้วมาในส่วนของสาขา
ใช่
T-Pop ยอดนิยมค่ะ ก็ยังมีการโอ้โหสลับสับเปลี่ยนไปมาอ่ะล่าสุดใน week นี้อันดับหนึ่งได้แก่ เค เอ สามสิบห้า Proxy ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยอันดับที่สองก็คือ
ครับผม
Trinity ค่ะ
อืม อันนี้ก็ดูแบบ
อืม
อ่ะมันเหมือนเดิมนะฮะต่อมาเนี่ยเอ่อ
อ่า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 
Beauty Queen of the Year นะครับผม อันนี้เนี่ยคนนำอยู่ก็ยังคงเป็น
ค่ะ
คุณแอนโทเนียโพซิลครับแต่สำหรับคนที่ตามมาแล้วก็แซงมาแล้วก็คือคุณฝ้ายสุภาพร
อืมอืม
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยคุณรักได้ที่
ใช่ค่ะ
สอง ใช่ไหม
อืมอืม
รอบนี้เนี่ยคุณฝ้ายแซงมาแล้วอยู่อันดับ สอง นั่นเอง
ค่ะ
จ้ะ
อ่ะ มาที่ส่วนของสาขา Influencer of the Year นะคะ สาขานี้ยังเหมือนเดิม คันแลนและพี่จองค่ะ แล้วก็ตามมาที่เก๋ไก่แล้วก็เบสค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าอันดับหนึ่งเนี่ยยังคงเดิมเนาะอ่ะแต่อันดับถัดไปเนี่ยโหมีการฟาดฟันกันสุดฤทธิ์
ถูกต้อง ต่อไปนะฮะ
จ้ะ
เค โอ หก นั้นนะครับก็มีการสับเปลี่ยนอันดับเหมือนกันครับผม แต่อันดับที่หนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ยังเป็นคุณฟรีนสโรชาเหมือนเดิมนะครับผม แต่ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยคนที่สลับตำแหน่งก็คือคุณพิงพลอยกับคุณแอปทัศออน ครั้งที่แล้วนี่คุณแอปได้ที่
อุ้ย
สาม
อ่ะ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 
รอบนี้เนี่ยคะแนนของคุณพิงพลอยมาอยู่อันดับ สาม แล้วจ้า
อ
เอื
ม
อ
ค่ะมากันที่สาขานักแสดงชายยอดนิยมค่ะ คนนี้เขากลับมาอีกครั้งค่ะสำหรับแจมรัชตะค่ะ
โอ้
มาครองอันดับหนึ่งแซงซีพฤกษ์ในเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ว้าว อืม ถูกต้องครับผม
อ่ะ
และก็ในส่วนของ
ค่ะ
เค เอ แปด สุดท้ายนะฮะ คู่จิ้นนั้นนะครับผมยังเหมือนเดิมเลย อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าโหวตกันเยอะมาก แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะฮะ
อืม
อยากบอกคุณผู้ชมแล้วว่าในส่วนของคะแนนโหวตที่เรานำมาเสนอนั้นเสนอนั้นนะฮะ ผ่านมาจาก สอง ช่องทางก็คือในส่วนของ
อืม
TikTok และก็เว็บไซต์เท่านั้นนะฮะ
ใช่ค่ะอ่ะ แล้วก็ยังมีการอย่างที่บอกไปนะคะ ช่องทางการโหวตนะคะ มีทั้งหมด สี่ ช่องทางได้แก่เว็บไซต์ TikTok ไลน์ Shop ค่ะ แล้วก็ เอส เอ็ม เอส นั่นเองค่ะ
ถูกต้องครับผมยังโหวตกันได้นะฮะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ครับผม
ใช่จ้า